อาจารย์แมงปอ อไม้เอก เลขเจ๊ฟองเบียร์มาแล้ว สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขนี้นะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดตัวเลขแนวทางของแอดเสือสั่งฟ้านะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ ชุดเน้นก็เข้าที่ ศูนย์เก้า นะคะสำหรับเสือสั่งฟ้าค่ะพี่น้องงวดนี้นะคะ ชุดนี้เป็นชุดเต็มค่ะ เต็มเต็มค่ะพี่น้อง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สองตัวนะคะ สามเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์ห้า ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ด ค่ะ ชุดสามตัว เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด และ หกศูนย์เจ็ด นะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดน้อยนะคะ แอดน้อยนะคะ เคยเข้าสามตัวเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ออก เก้าศูนย์สาม ด้วยค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมา แม่มอนไม่เห็นข้อมูลของเพิ่นเนาะค่ะ งวดใหม่นะคะ สิบหก เดือนหก หกหก ให้มาแล้วนะคะ เด่นที่สองและเก้านะคะ สำหรับเลขออกกำลังกายด้วยค่ะพี่น้อง สองเก้า สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สามตัวเม็ดเดียว เก้าสองห้า นะคะ ตามกันต่อที่แนวทางเลขของป้าม่วงนะคะ สิบหก มิถุนายน หกหก ค่ะ เจ็ดสามหก ห้าสามหก เก้าสามห้า สามหก สามเก้า สี่ศูนย์ สองหก และ หนึ่งห้า นะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดนี้ค่ะ ท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ เลขตัวเดียวนะคะ ซึ่งค่ะเข้ามานะคะ ต่อเนื่องนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด งวดนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับเลขตัวเดียว งวดที่ผ่านมานะคะ หลุดเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นให้สามเนาะค่ะ สามไม่มาเลยนะคะ ออกสองเจ็ดสองเนาะค่ะ สองมาทั้งบนและ มาทั้งเป็นเลขห้ามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยบอกเข้าเนาะค่ะ หลายคนก็ให้สามเจ็ดสองนะคะ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะค่ะ ถ้าใครบอตัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะ เลขตัวเดียวนะคะ วิ่งที่สองนะคะ ชุดสามตัว หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ สอง สาม นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดแจ็คนะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเลขความฝันนะคะแม่มอนเห็นว่าเลขตรงกับแนวทางเม็ดเดียวของแอดทะเลใจเนาะค่ะมีความเป็นไปได้ไหมคะท่านผู้ชมที่งวดนี้จะมาเนาะค่ะเราก็มารอลุ้นกันนะคะ งวดนี้มีสองหางเป็นเลขฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเลขออกหนึ่งศูนย์หกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เลขก็จะมีศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์หกนะคะ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ศูนย์หก หกศูนย์นะคะสำหรับเลขสองตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็มารอลุ้นกันนะคะหนึ่งศูนย์หกแม่ม่อนซื้อลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะยังบ่มาค่ะพี่น้องก็รอลุ้นกันนะคะปีที่แล้วมาหนึ่งครั้งเนาะค่ะ ไม่ใช่สิท่านผู้ชมปีที่แล้วมาสองครั้งสองงวดติดเลยเนาะค่ะ ต่อกันที่แนวทางของอไม้เอกนะคะสิบหกมิถุนายนหกหกนะคะเด่นรูดที่หนึ่งและสองนะคะฟันไปที่เลขหนึ่งด้วยค่ะพี่น้อง ชุดนะคะชุดวินคือหนึ่ง สอง สาม ห้าและแปดนะคะจับสองตัวหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สามตัวหนึ่ง สอง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ดนะคะเม็ดเดียวให้หนึ่ง สอง เก้าด้วยค่ะพี่น้องอัดหนักไปที่หนึ่ง แปดและหนึ่ง เจ็ดนะคะ ต่อด้วยแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะคะรัฐบาลไทยสิบหกเดือนหก หกหกนะคะเด่นที่เลขหกค่ะพี่น้องหกศูนย์ หกห้า หกเก้าเม็ดเดียวหกสี่นะคะสามตัวเจ็ดสี่หกนะคะห้าเจ็ดหกและสามหกหนึ่งนะคะ เราจะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์แมงปอปีกบางเด้อค่ะพี่น้องสิบหกมิถุนายนหกหกงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้เข้าที่เจ็ดสองสองเจ็ดอยู่นะคะสำหรับแนวทางอาจารย์แมงปอเข้าทั้งชุดตัดและก็ชุดเต็มเด้อค่ะพี่น้องงวดนี้นะคะชุดสามตัวมีเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่เก้า เก้าหกสอง เก้าหกสาม สองศูนย์เจ็ดและสามศูนย์เจ็ดนะคะเน้นๆคือดอกจันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดสองตัวบนและล่างด้วยค่ะสี่แปด สี่เก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ศูนย์เจ็ด สามเจ็ดและสี่เจ็ดนะคะ และสำหรับใครที่เบี้ยน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็มาดูที่ชุดพิเศษอาจารย์แมงปอตัดให้แล้วนะคะชุดสรุปพิเศษสิบหกมิถุนายนหกหกเด่นนะคะสี่ หกและเจ็ดค่ะฟันที่เลขสี่เพิ่นว่าค่ะพี่น้องสี่แปด สี่เก้า หกหนึ่ง หกสาม ศูนย์เจ็ดนะคะสำหรับชุดสองตัวเนาะค่ะสามตัวมีเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่ สี่เก้า เก้าหกสาม นะคะ ฟันเน้นๆไปที่เจ็ดสี่แปดเด้อค่ะพี่น้อง สี่แปด และหกสามนะคะสำหรับชุดสองตัว พี่น้องคะพี่น้องก็ดูตามนี้เด้อค่ะมักชุดใดนำเพิ่นก็จังเอาไปเนาะค่ะบางทีชุดตัดก็ไม่มาเนาะค่ะก็ไปเข้าที่ชุดเต็มแล้วแต่ดวงแล้วแต่มัก อันอันนี้เป็นความเชื่อของเฮาเนาะค่ะแล้วแต่ดวงค่ะพี่น้องแม่มอนนำมาเป็นแนวทางอาจารย์ก็วางเป็นแนวทางตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนฝากไว้ประมาณเท่านี้นะคะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนก็กราบขออภัยมาณที่นี้เหมือนอย่างเช่นเคยค่ะไม่มีเจตนาใดนะคะปรารถนาอันแรงกล้าก็คืออยากให้พี่น้องทุกคนนะคะเฮงๆปังๆในงวดนี้เนาะค่ะถูกรางวัลใหญ่ๆได้ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันสุผู้สุคนเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ